รู้สึกอย่างไรจะได้รับอย่างนั้นค่ะ หากเรารู้สึกดี คิดดี รู้สึกดี เราก็จะได้รับสิ่งดีๆ หากเรารู้สึกแย่ คิดแต่เรื่องไม่ดี เราจะดึงดูดสิ่งไม่ดีมาหาตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุ้มค่าก็คือการรู้สึกดี คิดดีให้ได้ แรงสั่นสะเทือนหรือไวเบรชั่นของเราจะยกระดับที่สูงขึ้นแล้วดึงดูดสิ่งดีๆ สภาวะดีๆ มาสู่ตัวเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เรารู้สึกดี เราช่วยเหลือคนอื่นออกไป เพราะเป็นกฎของจักรวาล คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น เมื่อส่งสิ่งใดออกไป สิ่งที่ย้อนกลับมาก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เราส่งออกไป ถ้าส่งความเศร้าหมอง ความอิจฉาริษยา หรือความไม่ดีออกไป สิ่งนั้นความอิจฉาริษยา หรือความเศร้าหมองก็จะย้อนกลับมาที่ตัวเรา แต่ถ้าเราส่งสภาวะความยิ้มแย้มแจ่มใส การแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อออกไป จิตของคุณจะสูงขึ้น แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ กลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นเงินความสุข หรือความเจริญความร่ำรวยมั่งคั่ง สามารถดึงดูดกลับมาได้ เพราะฉะนั้นการฝึกสภาวะจิตของเราให้คิดดี พูดดี ทำดี และดึงสภาวะของเราให้อยู่ในความรู้สึกที่ดีได้ตลอดเวลา จะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆ ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นมาสู่ตัวเราได้อย่างแน่นอนค่ะ